สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องเหมยลี่เช่นเคยนะคะ ก็ หายกันไปวันหนึ่งนะคะ เหมยลี่หมอนัดนะคะ ทุกคนนะวันนี้ก็กลับมาทำหน้าที่ตามปกติแล้วนะคะเอาก่อนจะไปรับชมทีเด็ดวันนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องเหมยลี่กันด้วยนะคะ ทุกคน มาเริ่มกันเลยนะคะกับทีเด็ดวันนี้นะจ๊ะวันที่ 15 กันยายน 2564 นะคะ เอามาฝากกันในเยอรมันลีกา 3 นะคะ คู่ระหว่างซวิคเกานะคะ พบกับเฮเลนเชอร์นะ แข่งกันในเวลาเที่ยงคืนนะคะทุกคน มาต่อกันเลยนะจ๊ะกับฟอร์ม 10 นัดหลังนะ ของทางเจ้าบ้านกันก่อนเลยนะคะทุกคน ฟอร์มการแข่ง 10 นัดหลังนะคะ มีชนะ 2 เสมอ 5 แพ้ไปที่ 3 นะคะทุกคน ส่วนทางด้านสกอร์สูงแรกนะคะ มีสูงแรกอยู่ถึง 8 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์อยู่ที่ 2 นัดนะทุกคนอ่ะย้ายฝั่งมาดูทางทีมเยือนกันบ้างนะคะ ทางฝั่งทีมเยือนนะคะ 10 นัดหลังนะ มีชนะที่ 4 เสมอ 4 แพ้ไป 2 นะคะทุกคน ส่วนสกอร์สูงแรกก็เหมือนกันกับทางเจ้าบ้านนะจ๊ะ มีอยู่ที่ 8 นัดนะคะ ไม่มีสกอร์สูงแรกอยู่ที่ 2 นัดนะคะ มาดูค่าน้ำกันบ้างทุกคน เปิดมาที่ bet 365 นะคะ ให้ราคาอยู่ที่ เต็มเกมนะคะ 2.5 นะคะ แต่ว่าคู่นี้เหมยลี่ชอบสูงแรกนะคะ เหมยลี่คิดว่าสูงแรกน่าจะมานะคะ เหมยลี่ขอให้กดสูงแรกในราคา 0.75 นะคะทุกคน คิดว่าน่าจะมาแน่นอนค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆกันนะคะทุกคน ถ้าใครชอบสูงเต็มนะคะ ก็กดเผื่อไว้ได้ เหมยลี่แนะนำว่าให้รอให้บอลน่ะเตะไปสักพักนึงก่อนนะ ให้ราคาน้ำมันดีกว่านี้แล้วก็ค่อยกดจะได้ราคาที่ดีกว่านะคะ แล้วก่อนจบเกมนะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับเว็บ UFA Mofun นะคะทุกคน เว็บนี้เป็นเว็บที่เหมยลี่เล่นบอลอยู่เว็บนี้นะ เพราะว่าให้ราคาน้ำที่ดีนะคะ แล้วก็จ่ายจริงโอนไวไม่เคยบิด ไม่บิดแน่นอนอะแล้วก็ฝากไว้อีกหนึ่งเว็บนะคะกับ เว็บ AMB นะคะทุกคนที่ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นคืนยอดเสีย แล้วก็ มีโปรโมชั่นฝากแรก 150 แถมไปเลยอีก 50 ฟรีๆด้วยนะคะ ก็ สำหรับลูกค้าใหม่นะคะ แล้วตอนนี้ก็ทั้งสองเว็บเลยนะคะ เปิดรับ True Wallet แล้วนะคะ ก็ใครไม่มีบัญชีมีแต่ Wallet ก็สามารถเล่นเกมกันได้นะจ๊ะ แล้วก่อนจบคลิปนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยกับอีกหนึ่งกลุ่ม VIP นะคะ รวมเซียนของเหมยลี่นะจ๊ะ ที่มีเหล่าบรรดาเซียนบอลเนี่ยมากมายเลยที่คอยให้ทีเด็ดกันแบบแม่นๆนะ ส่วนมากจะแม่นเลยแหละทุกคน ก็ ใครอยากเข้ากลุ่มแอดไลน์เหมยลี่มาได้เลยนะคะ ที่ mly_88 นะคะ แอดแล้วก็ทักเหมยลี่มานะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ